สวยแล้วไงงานนี้ศึกดวลเดือดแห่งการเดิมพันฮาชิรามะปะทะกับอาคาอินุใครจะอยู่ใครจะไปเดี๋ยวรู้เลย กราบสวัสดีสวีแดดชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในรายการ VS Battle นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าวันนี้เนี่ยเป็นตัวละครจากทางเรื่องนารูโตะและก็ One Piece นั่นเองนะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าตรงนี้เนี่ยเป็นคำขอจากน้องคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยได้ขอมาแล้ว หนึ่ง เดือนนะครับ พี่เนี่ยก็ได้หยิบยกคำขอนี้มานะครับ ซึ่งน้องเขาเนี่ยขอมาว่า
พี่ครับผมขอฮาชิรามะนี่แหละปะทะกับอาคาอิตุนุตุนุไหนผมอยากรู้จริงๆเลยว่าใครเนี่ยมันจะชนะนะนะ
โอเคครับ เดี๋ยวพี่จัดให้นะครับ ยิ่งสองเรื่องนี้เนี่ยเป็นกระแสซะด้วยนะครับ ที่ทุกคนเนี่ยชอบมากๆเหลือเกินนั่นเองนะฮะในการ vs นะ สเกลที่เราจะใช้ในการวัดวันนี้นะครับ ก็จะมีทางด้าน power strength speed durability ability reflex attack speed skill และก็ hack นั่นเองนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมเนี่ยทางเราก็ต้องบอกอะไรสักอย่างก่อนนะครับว่าทาง Anime Battle นะครับไม่ได้ยึดติดเกี่ยวกับเว็บ vs Wiki Battle นั่นเองนะ ซึ่งก็คือนะครับไม่ได้ใช้หลักกฎเกณฑ์หรือว่าข้อมูลจากเว็บนั้นเลยทั้งสิ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทาง Anime Battle นะครับจะอิงแค่ Anime และมังงะเพียงเท่านั้นนะครับ แล้วก็ข้อมูลจาก Official โดยตรงเพียงเท่านั้นเอง และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก่อนที่จะเข้ารับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนั่นเองนะ เริ่มต้นมาที่สเกลแรกกันเลยดีกว่านะครับ ทางด้าน Power เนี่ยเราควรให้ใครดีนะครับ ซึ่งคนที่ควรได้นะครับทางด้าน Power หรือพลังตรงนี้เนี่ยคนนั้นก็คือตัวของเซนจูฮาชิรามะนั่นเองนะครับทำไมฮาชิรามะเนี่ยถึงควรได้ทางด้าน power เลย อย่างแรกเลยนะครับ ตัวฮาชิรามะเนี่ยมีจักระมหาศาลนะครับไหลเวียนอยู่ในร่างกายนะ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่ารวมอยู่ในโหมดเซียนของฮาชิรามะด้วยนั่นเองนะครับที่เป็นจักระธรรมชาตินะ และในส่วนที่อาคาอินุเนี่ยไม่ได้ก็เพราะว่าเขานะครับไม่ได้มีพลังงานเนี่ยไหลเวียนอยู่ในร่างกายนะครับแต่เขาเนี่ยจะมีพลังจากผลปีศาจแล้วก็ฮาคิเพียงเท่านั้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้นับเป็น power ที่มหาศาลเหมือนกับตัวของฮาชิรามะนั่นเองนะครับในส่วนถัดมานะครับทางด้าน strength เนี่ยนะครับความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายตรงนี้เนี่ยผมขอมอบกับตัวของอาคาอินุเลยแล้วกันนะครับทำไมอาคาอินุเนี่ยถึงได้ไปนะครับอย่างแรกเลยตัวของเขาเนี่ยมีพละกำลังมหาศาลนะครับซึ่ง feat ที่เราได้เห็นมานะครับว่าเขาเนี่ยมีพละกำลังมหาศาลก็คือ feat ที่เขานะครับได้เข้าปะทะกับตัวของหนวดขาวนั่นเอง และหนวดขาวเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแล้วนะครับแล้วก็พละกำลังเนี่ยมหาศาลเหลือล้นเลยนะครับถ้ายกตัวอย่างให้ดีนะครับแค่ลูฟี่เนี่ยก็ยกภูเขาแล้วก็โยนใส่ภูเขาอีกลูกหนึ่งได้สบายๆแล้วครับแต่นี่เนี่ยเป็นหนวดขาวเลยนะครับย้ำเลยนะว่าหนวดขาวเนี่ยมีพละกำลังร่างกายแข็งแกร่งกำยำครบทุกอย่างเลยนะครับซึ่งตัวของอาคาอินุเนี่ยสามารถต่อกรแล้วก็ ต้านพลังการโจมตีไว้ได้นะครับนับได้ว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยผมจึงให้ด้าน strength นะครับเป็นของเขานั่นเองส่วนฮาชิรามะนะครับด้านความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายเนี่ยก็ไม่ได้โชว์อะไรมากมายนอกจากวิชานินจานะครับอย่างว่าละครับนินจาเนี่ยก็ต้องมีคาถาก็ต้องใช้ความสามารถจากคาถานั้นๆนะครับและร่างกายเนี่ยก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งในการประกอบนั่นเองนะซึ่งถ้าหากจะฝึกจริงๆก็คือจะฝึกไปทางวิชานินจาเสียมากกว่าส่วนทางอาคาอินุเนี่ยเขาจะเน้นไปที่กำลังนะครับแล้วก็ร่างกายนั่นเองเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยมันจึงเป็นจุดเด่นและจุดด้อยของกันและกันนั่นเองต่อมานะครับทางด้าน speed ตรงนี้เนี่ยผมเองก็ต้องมอบกับตัวของอาคาอินุเลยละกันนะครับทำไมถึงได้มอบให้กับตัวของอาคาอินุกันล่ะในเมื่อฮาชิรามะเนี่ยเป็นถึงนินจานะครับแน่นอนว่าต้องมีความว่องไวใช่ไหมล่ะแต่ในที่นี้นะครับ feat ที่ฮาชิรามะโผล่ออกมาเนี่ยหรือว่าโชว์นะครับเราจะเห็นได้ว่าการต่อสู้ของฮาชิรามะในแต่ละครั้งนะครับความเร็วเนี่ยยังถือว่าค่อนข้างอยู่ในระดับปานกลางนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่านะครับจากตอนที่เขาสู้กับตัวของมาดาระเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรมากมายนักเลยนะครับในการต่อสู้กันนะแต่ในส่วนของอาคาอินุเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเขาเนี่ยสามารถ react speed ของตัวมาโก้ได้ทันนะซึ่งมาโก้เนี่ยก็เข้าปะทะกับตัวของคิซารุนะครับและบอกเลยว่าสามารถตามความเร็วของคิซารุได้ทันด้วยนะแต่แค่ในระยะหนึ่งนะครับเพราะงั้นนะครับผมจึงมอบ speed เนี่ยให้กับตัวของอาคาอินุนะครับที่สามารถ react ตัวของมาโก้ได้นั่นเองในส่วนถัดมานะครับ durability เนี่ยด้านความทนทานของร่างกายเนี่ยนะครับตรงนี้ผมขอมอบกับตัวของอาคาอินุเลยละกันนะครับหมาแดงอันดุเดือดนะครับทำไมอาคาอินุเนี่ยจึงได้ไปนะครับทางด้าน durability นะอย่างแรกเลยอาคาอินุเนี่ยนะครับรับพลังการโจมตีของหนวดขาวนะครับที่ขนาดเรียกได้ว่าสามารถทำลายล้างโลกได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์โอดะได้กล่าวไว้นะแต่ตรงนี้นะครับใน feat มารินฟอร์ดเนี่ยหนวดขาวนะครับไม่ได้ใช้พลังเต็มที่นะเพราะว่าเอสเนี่ยอยู่ที่มารินฟอร์ดด้วยนะครับถ้าใช้พลังเต็มที่เนี่ยแน่นอนมารินฟอร์ดก็ต้องจมนะครับเอสก็ต้องตายด้วยนั่นเองและอย่างที่บอกไปนะครับว่าการโจมตีของหนวดขาวนั้นมันรุนแรงมากนะแต่ว่าอาคาอินุเนี่ยโดนเข้าไปหลายทีแต่เฮียแกก็ยังยืนขึ้นได้นะซึ่งสิ่งที่เขาโดนไปนะครับก็คือพลังที่สามารถพลิกทวีปหนึ่งได้เลยนะสั่นคลอนหนึ่งทวีปได้เลยนะครับแต่อาคาอินุเนี่ยโดนพลังแบบนั้นเข้าไปนะครับเรียกได้ว่าเฮียแกเนี่ยยังรอดมาได้นะครับนี่คือการโจมตีที่โคตรจะรุนแรงเลยนะครับและโดนร่างกายเพียวๆเลยด้วยไม่มีเกราะไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะแต่ถ้าฮาชิรามะนะครับโดนการโจมตีนี้นะครับซึ่งฮาชิรามะเนี่ยมีร่างกายที่ไม่ได้แข็งแกร่งเท่าตัวของอาคาอินุนะซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าโดนเข้าไปเต็มๆแบบไม่มีเกราะหรือว่าอะไรมากันให้เนี่ยเจ็บหนักนะครับถึงตายได้เลยนั่นเองนะซึ่ง feat ของฮาชิรามะด้านความทนทานเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะอะไรด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น feat ช่วงที่ต่อสู้กับมาดาระนะครับก็เรียกได้ว่ามีเกาะต้นไม้มีอะไรนะครับบังให้ตลอดบังการโจมตีให้ตลอดนะครับแต่ถ้าโดนตัวเต็มๆเนี่ยก็น่าจะขิดอยู่เหมือนกันเพราะงั้นนะครับ feat ของอาคาอินุเนี่ยที่มีความเด่นชัดแล้วก็โชว์เนี่ยได้มากกว่านะว่าทนทานแบบไหนนะครับเขาเนี่ยจึงสมควรได้ไปนะทางด้าน durability ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้าน ability หรือว่าความสามารถนั่นเองนะตรงนี้เนี่ยผมขอมอบกับตัวของฮาชิรามะเลยละกันนะครับทำไมฮาชิรามะถึงได้ไป ทำไมอาคาอินุเนี่ยถึงไม่ได้ไป อย่างแรกเลยอาคาอินุนะครับก็จะมีแค่แมกมานะครับแล้วก็การโจมตีสุดรุนแรงของเขานะซึ่งความสามารถของแมกมาเนี่ยทุกคนรู้ดีกันอยู่แล้วว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็พื้นฐานทางด้านฮาคินะครับแน่นอนว่าอยู่ในระดับเนี่ยถึงจอมพลเลยนะปัจจุบันนี้นะครับก็ต้องมีฮาคิขั้นสูงอยู่แล้วนะครับซึ่งมันมีแค่นี้นะครับความสามารถของอาคาอินุแต่ความสามารถของฮาชิรามะเนี่ยมันแตกแขนงไปได้หลายรูปแบบนะครับอย่างแรกเลยคาถาไม้เนี่ยซึ่งคาถาไม้ของฮาชิรามะนะครับแตกแขนงออกได้หลายรูปแบบมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคาถาไม้มังกรไม้เอ่ยนะครับหรือว่ามนุษย์ไม้เอ่ยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไม่รวมกับผนึกไม้อีกด้วยนะและก็จะมีคาถาผนึกต่างๆอีกด้วยนะครับซึ่งสามารถเนี่ยจัดการจิ้งจอกเก้าหางได้ด้วยนะส่วนอีกหนึ่งคาถานะครับที่เรียกได้ว่าเป็นตัวตั้งตัวตีของฮาชิรามะเลยก็คือคาถาเซียนนะครับหรือโหมดเซียนของเขานั่นแหละจริงๆนะครับโหมดนี้เนี่ยจะเป็นการสูบพลังงานจักระนะครับเรียกได้ว่าเอาพลังงานธรรมชาติเนี่ยมาใช้นะครับซึ่งพลังงานธรรมชาติเนี่ยฮาชิรามะเนี่ยจะนำมาใช้กับคาถาใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นคาถาอัญเชิญนะครับซึ่งจะเป็นการอัญเชิญเทวรูปพันมือเนี่ยออกมาโจมตีศัตรูนะครับซึ่งจะเป็นการโถมการโจมตีแบบกระหน่ำเลยนะครับเรียกง่ายก็คือหมัดปืนกลยางยืดนะไม่ใช่แล้วนะครับก็คือเป็นการรัวหมัดนะฮะใส่ศัตรูนะครับและเรียกได้ว่าคนที่โดนท่านี้เข้าไปแทบจะแอ้งแม้งกันหมดทุกคนเลยทีเดียวนะจริงๆนะครับความสามารถของฮาชิรามะเนี่ยก็เรียกได้ว่าเยอะมากกว่านี้นะแต่ผมยกตัวอย่างมาแค่สั้นๆนะครับทุกคนรัดรวบให้ได้เข้าใจนะแค่นี้เนี่ยก็มากกว่าตัวของอาไคนุแล้วนั่นเองนะฮะต่อมานะครับทางด้าน reflect นะครับการสะท้อนการตอบโต้การโจมตีนะครับตรงนี้เนี่ยผมขอมอบกับตัวของอาคาอินุเลยแล้วกันนะครับเพราะอะไรทำไมถึงให้ตัวอาคาอินุนะครับอาคาอินุเนี่ยมีการตอบสนองนะครับแล้วก็การโจมตีที่เร็วมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าหนวดขาวเนี่ยยังไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับคือโดนโจมตีปุ๊บสวนปั๊บเลยนะครับเรียกง่ายก็คือหมัดแรกหมัดเลยนะครับอาคาอินุเนี่ยก็คือโดนชกปุ๊บชกกลับปั๊บเลยนะครับคือเป็นการโจมตีที่เจ้าตัวฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับส่วนมากนะซึ่งตัวของฮาชิรามะเนี่ยไม่ได้มี feat แบบนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยผมจึงให้ทางด้านอาคาอินุไปนั่นเองนะฮะในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้าน Attack Speed นะครับความเร็วในการโจมตีนะครับตรงนี้เนี่ยผมขอมอบกับตัวของอาคาอินุเลยละกันนะครับทำไมถึงมอบกับตัวของอาคาอินุล่ะครับอย่างแรกเลยนะครับอาคาอินุเนี่ยตอบสนองแล้วก็มีการโจมตีเนี่ยที่ว่องไวมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าอย่างที่บอกไปนะครับหนวดขาวเนี่ยไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะครับในการโจมตีของอาคาอินุนะซึ่งเขาเนี่ยโจมตีได้ค่อนข้างเร็วเลยนะซึ่งมันจะแตกต่างจากตัวของฮาชิรามะนะครับที่ต้องตั้งรับเสียก่อนหรือว่าหลบหลีกเสียก่อนนะครับแล้วก็การโจมตีของตัวฮาชิรามะเนี่ยไม่ได้รวดเร็วทันใจนะครับย้ำเลยว่าต้องใช้เวลาในการโจมตีด้วยนะและก็ไม่ได้ถึงตัวเลยด้วยซ้ำไปทีเดียวนะครับเพราะงั้นทางด้าน Attack Speed เนี่ยจึงตกเป็นของอาคาอินุนั่นเองนะครับต่อมาทางด้าน skill ตรงนี้เนี่ยผมขอมอบกับตัวของฮาชิรามะเลยแล้วกันนะครับทำไมฮาชิรามะเนี่ยถึงได้ skill ไปแล้วครับอย่างแรกเลยทักษะความสามารถต่างๆของฮาชิรามะเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ในขั้นช่ำชองแล้วก็ชำนาญเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งอาคาอินุเนี่ยมีชำนาญการแค่ไม่กี่อย่างนะครับคือผลไม้ปีศาจของเขานะส่วนฮาคิเนี่ยผมให้กลางไว้ที่ยังไม่เปิดเผยมากเท่าไหร่นะครับก็เลยให้แค่สองขั้นนะครับฮาคินะและก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามีแค่นี้เนี่ยมันยังไม่ถึงตัวของฮาชิรามะนะครับที่มีหลากหลายวิชาแล้วก็ ชำนาญการในทักษะนั้นๆด้วยนั่นเองนะครับเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยฮาชิรามะนะครับจึงได้ไปนั่นเองมาในส่วนของแฮกกันดีกว่านะครับซึ่งจะเป็นสเกลพลังสุดท้ายนะครับที่ใช้ในการตัดสินของสองคนนี้นะแน่นอนว่าคนที่ได้แฮกไปเนี่ยก็คือตัวของฮาชิรามะนั่นเองนะครับซึ่งแฮกที่เขาได้ไปเนี่ยหลักๆเลยนะครับที่ผมให้ก็คือโหมดเซียนนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยมีจักระพลังงานค่อนข้างเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งมันจะสามารถต่อยอดให้ตัวของฮาชิรามะเนี่ยใช้วิชาหรือว่าคาถาใหญ่ๆได้นะครับอย่างเช่นเทวรูปพันมืออย่างนี้นะครับหรือไม่ก็คาถาไม้นะครับที่ใช้สำหรับการผนึกการเคลื่อนไหวของศัตรูนั่นเองนะฮะและทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นการสรุปสเกลคร่าวๆนะครับของสองตัวละครนี้นะเอาละต่อไปนี้เนี่ยเราก็จะไปสรุปแล้วว่าใครนะครับจะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะฮะและคนที่ชนะนะครับในคลิปนี้เนี่ยก็คือตัวของอาคาอินุนั่นเองนะครับทำไมถึงเป็นตัวของอาคาอินุล่ะครับอย่างแรกเลยฮาชิรามะเนี่ยนะครับมีวิชาใหญ่ๆเยอะก็จริงนะครับการโจมตีเนี่ยหลากหลายรูปแบบก็จริงนะแต่สิ่งที่เป็นคำถามก็คือจะโจมตียังไงให้โดนตัวของอาคาอินุที่เป็นสายโลเกียนะครับย้ำว่าตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าทุกคนต้องพูดเรื่อง
ฮาคิอีกแล้วว่ะพี่เอ้ยไม่มีฮาคิตีไม่เข้านะนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มันเป็นฟีดอ้างอิงจริงๆนะว่าตัวของอาคาอินุเนี่ยนะครับการโจมตีธรรมดานะครับจะผ่านตัวของเขาไปนั่นเองซึ่งแน่นอนนะครับต่อให้ฮาชิรามะเนี่ยใช้เทวรูปพันมือนะครับโจมตีใส่ตัวอาคาอินุที่เป็นก้อนแมกมาปกติเนี่ยนะครับร่างจริงเขาก็จะไม่ได้รับความเสียหายนั่นเองนะครับและตรงนี้เนี่ยจะทำให้ตัวของอาคาอินุนะครับสวนด้วยแมกมาเนี่ยทำให้ตัวของฮาชิรามะนะครับที่มีทางด้านพละกำลังร่างกายความเร็วแล้วก็ความอึดน้อยกว่าตัวของอาคาอินุเนี่ยพ่ายแพ้ไปนะครับจริงๆเนี่ยคอนเซปต์มันไม่ได้มีเยอะเลยนะครับในการคิดนะแค่พวกเราเนี่ยส่วนมากก็จะคิดมากกันไปเองนะครับซึ่งฟีดเนี่ยมันมีจริงๆให้อยู่แล้วภายในเรื่องนั้นๆนะฮะแต่ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการวิเคราะห์เพียงแค่คร่าวๆนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรับชมด้วยความบันเทิงด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องซีเรียสอะไรมากมายนะครับและถ้าหากใครนะครับมีคำถามยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ลงในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับซึ่งผมเนี่ยจะไปอ่านอย่างแน่นอนนะครับและท้ายคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ซีขอตัวลาไปก่อนแล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย